เพราะว่าเปลี่ยนโค้ชและไม่ใช่อิชิแล้วด้วยนะครับ ทั้งธีรศิลป์แดงดาธีรทรบุญมาทันและรวมไปถึงสารัชอยู่เย็นด้วยหรือเปล่าก็ไม่ทราบนะครับปลุกกิเลนเนี่ยมันไม่ต้องใช้เลื่อยกิเลนหรอกแต่ต้องใช้เงิน <laughs> บางคอมเมนต์ก็บอกว่าเอามาริโอกลับมาก็ได้อะไรเงี้ยเพื่อเพื่อที่มาปลุกทีมหน่อยนะครับ สวัสดีครับผม ชุ ปรัชญานะครับพูดคุยข่าวสารวงการฟุตบอลไทยและฟุตบอลเจลีกนะครับก่อนที่เข้าสู่ประเด็นเนื้อหากันก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจผมด้วยนะครับในช่องเองครับ ชุ ปรัชญาอย่างไรแล้วก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามมากเลยนะครับอันนี้คลิปนี้จะมาด้วยกันสองประเด็นเช่นเดิมนะครับคุณผู้ชมนะครับก็ประเด็นแรกไปดูเรื่องของทีมชาติไทยกันหน่อยนะฮะ ที่จะประเดิมสนามนะครับในยุคของแอนโทนีฮัสซันนะครับ โดยจะมีการประกาศรายชื่อนะครับในเกมที่จะดวลกับสิงคโปร์เกมอุ่นเครื่องนะครับแล้วก็ที่จะบุกไปเยือนศรีลังกา นะครับเป็นสองแมตช์ทั้ง FIFA Day แล้วก็ชิงแชมป์เอเชียรอบคัดเลือกนัดที่ห้าคุณผู้ชมฮะ โดยจะเตะในวันที่ สิบสาม กับ สิบแปด พฤศจิกายนนี้นั่นเองนะครับ โดยฮัสซันเนี่ยจะเป็นคนประกาศเองนะครับในวันพฤหัสบดีนี้นะเวลาบ่ายสองโมงสมาคมเขาก็จะมีไลฟ์สดให้ชมทั่วประเทศด้วยนะครับ ก็มีข่าวลือข่าวหลุดข่าวปั่นต้องบอกอย่างนั้นเลยนะครับออกมาเพียบเลย นะครับงานนี้เนี่ย เขาว่ากันว่านะครับบรรดาแข้งรุ่นใหญ่นะฮะอาจจะมีรายชื่อกลับมาติดนะเพราะว่าเปลี่ยนโค้ชและไม่ใช่อิชิแล้วด้วยนะครับ ทั้งธีรศิลป์แดงดาธีรทรบุญมาทันและรวมไปถึงสารัชอยู่เย็นด้วยหรือเปล่าก็ไม่ทราบนะครับโดยทางฝั่งที่มีลุ้นมากที่สุดเนี่ยน่าจะเป็นมุ้ยธีรศิลป์นะคุณผู้ชมไว้ว่าส่งหนังสือไปสอบถามถึงแบงคอกแล้วว่าพร้อมหรือเปล่าถ้าพร้อมเนี่ย ทางฮัสซันเองก็จะเรียกมุ้ยเนี่ยมาติดแน่นอนเพื่อที่จะมาช่วยประคองน้องๆนะฮะมุ้ยเองในวัยสามสิบเจ็ดปีแล้วนะแฟนๆก็มีทั้งเห็นด้วยนะครับแล้วก็ไม่ค่อยเห็นด้วยกับการที่เรียกมาติดนะครับโดยผลงานในลีกตอนนี้ยิงไปสามลูกจากแปดเกมนะครับก็รอติดตามแล้วกันกับเรื่องตรงนี้นะครับส่วนธีรทรก็รอติดตามดูนะครับในรายแรกนะครับส่วนธีรทรก็ไม่แน่นะครับก็ต้องรอดูเพราะว่าอุ้มเองก็ไม่มีใครสงสัยเรื่องฝีเท้าอยู่แล้วมาเล่นได้หลากหลายตำแหน่งด้วยนะเวลานี้นะครับเพราะว่า ระยะหลังเองบุรีรัมย์เองก็ให้อุ้มเนี่ยเล่นเป็นมิดฟิลด์นะฮะ ทำให้ก็จะมีตัวเลือกที่ให้เขาลงได้หลายตำแหน่งทั้งแบ็กซ้ายแล้วก็มิดฟิลด์ ประสบการณ์ความเก่าครบครับ ก็รอดูอีกคนแล้วกันนะว่าฮัสซันเองจะเอาอย่างไงนะครับเพราะว่าสองคนนี้เคยเป็นประเด็น ตอนอิชิไม่เรียกตัวมานะครับ แล้วก็ทำให้ บรรดาอินฟูกูรูบอลไทยนี่ก็เฮโลไป ปั่นประเด็นเรื่องนี้กันเยอะเลยนะครับก็ต้องรอดูว่าเอ๊ะถ้าไม่เรียกทั้ง มุ้ยอุ้มมาเนี่ย ฮัสซันเองจะมีตัวเลือกที่ดีกว่านี้หรือเปล่าหรือว่าอะไรยังไงก็รอติดตามแล้วกันนะครับ อ่ะไปที่อีกหนึ่งประเด็นนะครับเป็นเรื่องของควันหลงของเมืองทองกันหน่อยนะฮะ ที่แพ้คาบ้านต่อพีทีประจวบแบบหมดสภาพเลยครับเล่นเก้าคนโดนใบแดงไปสองคนแพ้ไปหนึ่งประตูต่อสี่นะคุณผู้ชม หลังเกมนี้มันก็มีคลิป เรื่องของแฟนเมืองทองนะครับไม่พอใจนะฮะไล่สตาฟโค้ชแล้วก็มีแลกวาทะกันนิดหน่อยนะครับท้าทายกันอะไรกันสุดท้ายเนี่ยทั้งทั้งแฟนบอลแล้วก็ทางกลุ่มสตาฟโค้ชทั้งโค้ชเจษดาโค้ชโก้ดัสกรโค้ชดันโยนะครับก็ต้องมาเคลียร์ใจกันในก่อนที่จะกลับบ้านกันมีคลิปออกมานะฮะ วุ่นเลยนะครับเป็นข่าวดังเลยนะครับคือตอนนี้คอมเมนต์แฟนๆเนี่ยดุเดือดเลยนะครับถ้าใครได้เห็นในเพจสโมสรนะครับเรื่องปัญหาทีมของเมืองทองตอนนี้บางคนก็แซวบอกว่าปลุกกิเลนเนี่ยมันไม่ต้องใช้เลื่อยกิเลนหรอกแต่ต้องใช้เงิน <laughs> บางคอมเมนต์ก็บอกว่าเอามาริโอกลับมาก็ได้อะไรเงี้ยเพื่อเพื่อที่มาปลุกทีมหน่อยนะครับ ผมเห็นแวบๆในคอมเมนต์ก็มีบอกว่าในเรื่องปัญหาเรื่องเงินเดือนไม่ออกหรือว่าออกไม่ตรง อันนี้จะจริงไม่จริงไม่รู้เหมือนกันนะฮะในคอมเมนต์เขาบอกแบบนี้นะครับผมไม่ได้พูดเองนะ แต่ปีก่อนเนี่ยก็มีปัญหาแหละที่เงินเดือนออกช้านะครับว่ากันตรงๆเลยผมก็ได้ข้อมูลมาหลากหลายที่เลยที่ยืนยันเรื่องนี้นะ ถึงขั้นไปว่าบางคนเนี่ยออกตัวทวงเงินนะครับ ไปโดนบล็อกห้ามลงเล่นก็มีนะฮะ นั่นแหละฮะปัญหาภายในเยอะมากนะครับทำให้ส่งผลต่อฟอร์มการเล่นของนักฟุตบอลหรือเปล่าอันนี้ก็อาจจะมีส่วนเล็กๆเหมือนกันนะ <laughs> ซึ่งก็ต้องรอดูว่าจะแก้ไขได้หรือเปล่าไม่งั้นเนี่ยมันจะทรุดหนักกว่านี้นะสำหรับเมืองทอง เพราะว่าอย่างที่เราเห็นเลยว่าเจ็ดนัดแล้วครับที่ไม่ชนะใครโค้ชอ้นก็ไปและ คนที่มารับช่วงต่อก็ไม่สามารถปลุกทีมได้นะครับก็รอติดตามเรื่องนี้ดูนะครับ เออปัญหาเยอะจริงๆนะสำหรับเมืองทองในปีนี้ยิ่งยิ่งผลงานแย่ลงนี่มันก็ไปกันใหญ่เพราะว่ามันกระทบต่อจิตใจอย่างมากเลยนะครับก็รอติดตามเรื่องนี้แล้วกันนะคุณผู้ชมอ่ะนั่นคือประเด็นที่ผมนำฝากกันอย่างไรแล้วก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับในช่องเองครับ Chu ปรัชญาอย่างไรแล้วก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับในคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ